านทุกคนต่างจับตาดูเหอจินหลงด้วยการเล่นผู้จัดการแบงก์เอกชนบางราย
ขายขายขึ้นแล้วขอขายเลยขาย
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย
คุณเซิน
เละหมดแล้ว
คุณเซินจนถึงตอนนี้คุณเผิงอุตสาหกรรมและบัญชีที่เกี่ยวข้องไปหุ้นแบงก์พาณิชย์รวม ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
สู้จบแล้ว ขอบคุณทุกคนแทนผมด้วย
ขอบคุณครับ
รั่วไหล
ครับท่าน
แล้วลองทวนสิ่งในวันนี้สิ
ครับ แบงค์พาณิชย์เป็นสนามรบหลักของท่านทุกคนต่างจับตาดู ท่านเลยลอบโจมตีทางอ้อมสิงเซี่ยสิ้นเหอจินหลงด้วยการขาย short บริษัทพวกนี้เป็นธุรกิจคุณหวีเขาเลยต้องถอนเงินทุนกลับมาปกป้องตัวเองก่อนภายหลังก็ไม่กล้าหนุนแบงค์พาณิชย์อีกตอนนั้นท่านค่อยย้ายเงินทุนกลับไปอ้อมมาโจมตีแบงค์พาณิชย์ระดมทุนอย่างมากจนได้อำนาจควบคุมมา
ถ้าเป็นนาย นายจะทำยังไง
ถ้าเป็นผม เออ ผมอาจใช้หนังสือพิมพ์สร้างข่าวปลอมครับ
ข่าวปลอมแบบไหนกัน
อย่างเช่นผู้จัดการแบงก์เอกชนบางรายที่มีกลุ่มอิทธิพลมืดหนุนหลังได้ยักยอกเงินมหาศาลไปเล่นหุ้นจนหมดทำให้ธนาคารล้มละลายครับ
นายจะก่อวิกฤตการณ์เพื่อให้คนแย่งกันถอนเงินจากแบงก์ซิงเซียเหรอ
ครับ ใช้เวลาไม่กี่วันพอพวกเขาคลี่คลายลงสงครามนี้ก็จบต่อให้บัญชีมีเงินแค่ไหนก็ไร้ประโยชน์
<laughs> ทำสงครามต้องเปิดเผยไม่อย่างที่ไหนพอมาถึงก็เตะเข้าเป้า
แต่ก็เตะไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ฉันเหรอฉันเตะเมื่อไร
คดีของรองผอ.เกา
จะเหมือนกันได้ยังไงทุกเรื่องที่ฉันตรวจสอบเป็นความจริงเปิดเผยได้หมดนายเนี่ยสิ ยังจะข่าวปลอมอีกฉลาดจริงๆ
เออ <laughs>
<laughs>
หวัง ทำไมผมเข้าอบรมไม่ได้ครับ
ฟังให้ชัดๆนะฉันไม่ได้บอกว่าไม่ได้ แต่ก่อนอื่นนายเป็นผู้ช่วยท่านเซินนายมีหน้าที่ของนาย
อ๋อ
แน่นอนว่านายก็ต้องเข้าร่วมการสอบสอบไม่ผ่านก็เลิกจ้างทันที
งั้นถ้าการฝึกอบรม
นี่เป็นกฎที่ท่านเซินตั้งไว้ คำที่ฉันจะพูดนายต้องจำให้ดี เข้าใจหรือยัง
เข้าใจครับ
เข้าใจแล้วก็จดสิ
อ๋อครับ
หนึ่งงานทุกอย่าง รายงานล่วงหน้าประสานงานระหว่างทำงานติดตามหลังทำงานสอง ทุกอย่างขึ้นอยู่กับท่านเซินการทำงานการแต่งตัวห้ามแย่งจุดสนใจของเขาและอย่าทำให้เขาขายหน้าสามแผนการและความตั้งใจของท่านเซินต้องเก็บเป็นความลับ จดไว้หมดหรือยัง
อืมคุณพูดต่อเลยครับ
รู้ไหมเนื้อแท้ของผู้ช่วยคืออะไร
เอ่อ ช่วยจัดการเรื่องสัพเพเหระแล้วก็รินน้ำชาครับ
ผิด หน้าที่ของผู้ช่วยคือช่วยเจ้านายประหยัดเวลา ดังนั้นนายจึงไม่มีเวลาส่วนตัว ต้องรอรับคำสั่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องตาไว มือไว หูไว เท้าไว สมองไว ถ้าสมองไม่ไว ทุกอย่างก็เริ่มช้าไปหมด ฉันพูดไปตั้งเยอะทำไมนายไม่จดล่ะ
อ๋อ ผมจำในหัวหมดแล้วครับ
อวดดี สิ่งที่ควรพูดฉันก็พูดแล้ว แต่จำไม่จำก็ช่าง เมื่อกี้คือข้อควรระวัง จากนี้คือเนื้อหางาน หนึ่ง เอกสารที่ส่งให้ท่านเซินต้องแยกประเภทตามวันที่ จดหมายราชการที่ส่งออกไปต้องตรวจสอบสามรอบ รับรองว่าไม่ผิดพลาด สอง ทุกวันก่อนแปดโมงเช้าวางน้ำอุ่นไว้หนึ่งแก้วที่หน้าโต๊ะท่านเซิน จำไว้ว่าต้องต้มและทิ้งให้เย็น น้ำของฉันต้องร้อน
คุณไม่กลัวลวกเหรอ ไม่มีปัญหาครับ
สาม นายจะต้องจัดห้องประชุมด้วยตัวเอง วางป้ายชื่อจัดเรียงที่นั่ง สี่ ทุกครั้งที่รับโทรศัพท์ เนื้อหาในโทรศัพท์ต้องบันทึกลงเอกสาร ห้า ต้องตรวจสอบบัญชีเบิกจ่ายทุกวัน
สวัสดีครับ เอ่อรอสักครู่นะครับ ผมขอหาก่อน สวัสดีครับ
ยังไง
แบบนี้ใช่ไหมเนี่ย
คิด อันนี้ยาก
ขอดูบ้าง
คิดไม่ออกนะ
ครับ คือข้อมูลนี้ไม่เคยเปลี่ยนครับ
หนึ่งพันเจ็ดสิบสามครับ
สวัสดีครับ ครับท่าน เอ่อ ไปแล้วครับ พี่
นี่คือกุญแจตู้นิรภัยที่แบงก์กลาง ใบรับฝากเงินและตราประทับเอามันให้เพื่อนพี่
พี่ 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 ไปโรงพยาบาลกันเถอะ
นายเข้าใจไหม
ไปโรงพยาบาลนะ นะ พี่นะ
ฟังฉันนะ
พี่ พี่ ได้ ผมจะฟังพี่พูด
สิ่งที่ฉันจะพูดต่อไปนี้นายจะต้องจำไว้นะ เวลาที่เจอกันคือวันที่ยี่สิบหกบ่ายสามโมงสถานที่แบงก์กลาง นายต้องเอาหนังสือพิมพ์เซินเป้าฉบับที่ออกวันที่ยี่สิบห้าคนที่มาก็จะเอาหนังสือพิมพ์เซินเป้าฉบับที่ออกวันที่ยี่สิบห้ามาเขาจะถามการคาดการณ์อัตราแลกเปลี่ยนนายถามเขาว่าทองหรือหยกเขาจะตอบว่าทองน้อยหยกมากประกาศฉบับนี้จะลงหนังสือพิมพ์จิงเป้าฉบับที่สี่พูดซ้ำอีกรอบสิ
ผมรู้แล้วพี่ ผมรู้แล้ว พี่ ไปโรงพยาบาลกันนะ ไปโรงพยาบาลกันไปโรงพยาบาลกัน
พูดซ้ำอีกรอบสิพูดซ้ำพูดซ้ำพูดพูดซ้ำพูดซ้ำอีกรอบสิ อยากให้ฉันตายตาไม่หลับเลย
ผมพูดแล้วผมพูดแล้ว บ่ายสามโมงวันที่ยี่สิบหกสถานที่คือแบงก์กลาง ผมจะถือหนังสือพิมพ์เซินเป้าวันที่ยี่สิบห้าฉบับที่ออกวันที่ยี่สิบห้า อีกฝ่ายก็ถือหนังสือพิมพ์เซินเป้าที่ออกวันที่ยี่สิบห้า เขาจะถามการคาดการณ์อัตราแลกเปลี่ยนผมบอกว่าทองทองหรือหยกเขาจะบอกว่าทองน้อยหยกมากใช่ไหมพี่พี่พี่ไปโรงพยาบาลนะพี่ พี่ พี่